มีเพื่อน ผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปี เขาพิการซีกซ้ายแต่ว่ายังเดินได้นะคะเขาอยากมีแฟนแต่คนที่เขาคุยโซเชียลเนี่ยก็หลอกเงินเขาตลอด
ค่ะ อืม
ไม่ได้รักจริง เพราะว่าเขาเนี่ยพิการเหมือนที่ได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยนะคะ ผมจะแนะนำเขายังไงให้เขาอยู่อย่างมีความสุข
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องมีแฟน หรือเขาควรจะหาคนที่เข้าใจไปเรื่อยๆแบบนี้ อืม น่ารักจังเลยถามเพื่อเป็นห่วงอะนะคุณหมอฟ้าเนาะ
หมอว่าควรออกจากโลกโซเชียลบ้างค่ะ
อืม
เพราะว่าการที่เอ่อถึงจะพิการแค่เอ่อเขาเรียกว่าซีกซ้ายข้างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราเขาเรียกว่า ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ที่ด้อยลงจริงๆเราก็ยังออกมาข้างนอกได้อะไรได้จริงๆลองคุยกับเขาดูการที่คุยแค่ในโซเชียลอย่างเดียวอะ
อืม
เอ่อมันทำให้เราอยู่ในโลกของความแค่เสมือนจริงไม่ใช่โลกแห่งความจริง
อืม
แล้วคนที่คุยทางแชททางโซเชียลเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยเราเราก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาไม่รู้ที่มาที่ไปก็โดนหลอกเอาเงินอีก
ค่ะ
แทนที่เงินที่อุตส่าห์ทำมาหาได้เก็บมาเอาไว้ใช้รักษาดูแลตัวเองหรือว่าคนที่รักเราจริงในอนาคตหรือคุณพ่อคุณแม่เราอะไรแบบเนี้ย
<chuckles> อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองบอกเขาให้กลับมารักตัวเองให้มากขึ้นออกนอกจากโซเชียลบ้างเนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆก็แวะเวียนไปหาพาไปกินข้าวพูดคุยถามไถ่อะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เขา
อืม ค่ะ อืม
กลับมารักตัวเองให้มากขึ้นบอกว่าก็เป็นอะไรเบื้องต้นที่ที่พอจะช่วยได้เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ฟังเหมือนเขาพยายามหาความรักจากคนข้างนอกน่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลองพยายามแบบดึงดึงเขากลับมาให้ให้เขาหันมารักตัวเองให้มากขึ้นดีกว่านะอืม
ค่ะเนาะ จริงๆด้วย
ลองหาใช่หากิจกรรมอะไรทำเช่นตอนนี้บางคนเขาอาจจะแบบชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราข้างซ้ายไม่มีแรงข้างขวาก็ยังมีแรงนี่ก็ยังทำได้ตั้งหลายอย่างนะคะอย่าให้ออกมาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตมีหลายๆคนที่บางคนเราอาจจะเคยเห็นอย่างนักกีฬาพาราลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยเขายังแข่งกีฬาได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ค่ะ
มองให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าโชคชะตามันพามาให้เจอคนดีๆเดี๋ยวก็ได้เจอเองนะคะแต่ว่า
อ่า
อย่าไป เขาเรียกว่าอ่ะเสียใจจากโซเชียลแล้วก็พยายามจะเอาคืนก็อ่ะ
อืม
เล่นโซเชียลต่อไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอคนที่ถูกใจโอกาสที่จะเจอคนที่จริงใจจากโซเชียลอ่ะบางทีมันค่อนข้างยากเพราะเราก็ไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาเขาจริงๆเป็นยังไง
อ่า
ที่มาที่บ้านเป็นยังไงทำงานอยู่ที่ไหนอะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อย่าปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายใจเราซ้ำๆเลยเนาะ กลับมาอยู่กับเพื่อนๆนึกถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าลูกหลานเออกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นใช้เวลากับตัวเองให้เยอะขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า คุณอูเองก็ในฐานะเพื่อนก็อาจจะไปมาหาสู่เนาะชวนพูดคุยอ่าค่ะ
อืม ชวนไปมาหาสู่หรือโทรหาก็ได้แทนที่เขาจะต้องไปแบบแชทโซเชียลกับสาวคุณอูก็ลองแบบโทรไปเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม <chuckles> ค่ะ
สมมติเรากลัวโควิดไงเราก็ไม่อยากไปเยี่ยมให้เขาเสี่ยงใช่ไหมก็เออแล้วก็อาจจะลองลองดูแบบอ่ะมีซีรีส์เรื่องนี้แบบสนุกนะดูหรือยังหรือแบบเออชอบปลูกต้นไม้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะชวนเล่นเกมเดาคำไอ้
อ่า เออ <chuckles>
Wordle ภาษาไทยอะไรก็มีนึกออกมาก็
เออค่ะ
ก็ก็ลองโทรไปเช็คไปคุยเรื่อยๆนะคะ หาอะไรแบบชวนเขาทำที่ไม่ใช่แค่เล่นแชททางโซเชียลอย่างเดียว
ค่ะ รุ่นนี้ก็น่าจะมีไลน์กลุ่มกันแล้วแหละนะคะ ก็ไลน์กลุ่มเพื่อนๆนี่แหละเนาะก็ลองแชทกันคุยกันชวนกันทำกิจกรรม
มี นะคะอืม
ไปข้างนอกบ้าง ไม่แน่อาจจะเจอคนที่จริงใจหรือว่าคนที่รักเราจริงๆอ่ะในการที่เราไปเจอกันจริงๆทำความรู้จักเรียนรู้กันจริงๆอย่างนั้น
ใช่
ก็น่าจะเป็นเป็นการดีกว่าที่จะมาเจอกันเรียนรู้ผ่านโซเชียลไม่ว่าจะกี่คนอืมใช่ก็จะเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ อายุห้าสิบเอง ห้าสิบเดี๋ยวนี้เขายังไม่ถือว่าเป็นสูงอายุนะคะ
เออ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาตัดกันที่เจ็ดสิบแล้วค่ะ ถามอาจารย์พันศักดิ์ได้ เจ็ดสิบเขาถึงนับเป็นผู้สูงวัย
<laughs>
ช่วงห้าสิบเขายังเรียกว่าเป็นแค่วัยกลางคนอยู่เลย
อ่า
เพราะฉะนั้นชิลๆสบายๆค่ะ
เนี่ย ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็พาเพื่อนออกมาข้างนอกบ้าง ได้พบปะเจอเจอกับผู้คนนะคะ ยังไงซะเนี่ยได้เจอกันก็เผลอๆได้สนุกสนานนะลืมเรื่องลืมเรื่องสาวไปเลยนะคะ
อืม ใช่
รักคืออะไร